สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทางสามฮานอยเหมือนเดิมนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะ ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกคน หนูก็มาให้แนวทางหนูทุกวันนะทุกคน
ผมหนึ่ง สดาสี่
เยลโล่มากินสักหน่อย
จ้า มา
บุหรี่ตาแมวมีไหมเอา
พิเศษ อัดวิดีโอแป๊บ อ่ะ พิเศษ พิเศษมานะคะ พิเศษมา19มาเน้นๆเลยนะคะ มานี่เห็นไหม มา1แล้วก็ปกติก็หลุดค่ะ ปกติหลุดเด้อ VIP VIP นี่คือแบบ ช้ำใจมากนี่ดูสิทุกคน ไม่ใช่ดิ พูดถึงว่าถ้าใครวินนะ ถ้าใครวินเลข6ตัวเนี้ย ทุกคนจะได้19ใช่ไหม ได้13นี่นะคะ แล้วก็พี่ หน่อยปกติคือหลุดไปเลยอะหลุดไปเลย หลุดไปเลย แล้วก็ VIP นะ เอา VIP จะไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ แต่ว่ามานี่นะคะ มา61นี่ ตรงนี้นะคะ นี่ถ้าใครวินนะ ถ้าใครวินนะ วันนี้ไม่ต้องวินค่ะ วันนี้เราวินให้เลยนะคะ วันนี้เราวินให้เลย จะมีให้วินอยู่นะ จะมีให้วินอยู่นะ ถ้าใครชอบวินนะคะ หาโพยก่อน อันดับแรกต้องหาโพยก่อน มา นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการตามนะทุกคน มา วิ่งลูดกันเลยนะคะ วิ่งลูด วันนี้หนูมาดึกนะ แต่ก็กว่าจะหวยจะออกอีกก็อีกวันหนึ่งนะทุกคน ให้ทุกคนดูไงว่า หวยของเราตรงกับอาจารย์ไหนนะ ไปจะได้ไปนี่กับเขาได้นะคะ เราไม่ได้เก่งนะ แต่ว่า <coughs> ก็อยากให้ทุกวันเด้อ เจาะ ทุกคนจะเอาตัววินไหม เดี๋ยวหนูเอาตัววินให้นะ เดี๋ยวก็มาให้ของหนูทุกวันนี่แหละ มาไม่มาก็เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้เนาะว่า หวยจะมาตัวไหนอะไรประมาณนี้นะคะ 49 79 03 นะคะ เด่นนะคะ เด่น พรุ่งนี้เด่นนะทุกคน พรุ่งนี้เด่น4ตัวนะคะ 4 6 8 นะคะ จะต้องมากันตัวนี้ เธออยู่ในสูตรเห็นไหมเธออยู่ในสูตรแต่หนูจะเน้นให้นะหนูจะเน้นให้นะหนูเน้นให้ วินบอวินบอ วินบอวินบอ วินเด้อวินเด้อพี่น้อง หนูเขียนผิดอะ วินนะคะวินถ้าใครจะวินนะถ้าใครไม่วินก็ไม่ต้องวินนะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านแต่หนูวินให้ทุกคนแล้วนะ คะหนูวินให้แล้วหนูวินให้แล้ว หนูวินให้เรียบร้อยนะฮะ วิ่งลูดนะคะฟันที่ศูนย์นะทุกคน ตัวฟันเราไม่มาหลายวันมากฟันจนท้อแล้วทุกคนจริง 2 4เด้อ นี่คือสำคัญนะที่หนูเน้นให้อ่ะทุกคน ใครเล่นตัวเด่นนะคะ4 6 8นะคะ4ก็40 43 47นะคะ6ก็62 65 69 8ก็81 84 87นะทุกคน ประมาณนี้แหละนะหนูจะเน้นให้02 04 03 07 42แล้วก็09อันนี้คือวินนะคะนี่คือวิน หนูรีบมากหนูจะกลับบ้านแล้ว 3 ทุ่มกว่าแล้วตอนนี้ นี่นะคะ นี่ วินวินแต่หนูวินให้แล้วนะวินถึงแค่ตรงนี้นะคะแต่มันจะมี3อีกตัวหนึ่งนะคะถ้าใครชอบอ่ะถ้าวินตัวเนี้ยจะมีตัวเลขอยู่ประมาณ15ตัวหนูวินให้ไม่ได้นะคะหนูวินให้ไม่ได้ ถ้า6ตัวอย่างนี้แต่จะมีถ้าวินออกมาจะมีตัวเลขอยู่ถึง15ตัวหนูก็วิน 0 9 4 2 7เท่านี้นะคะนี่นะคะหนูวินให้หมดแล้วแต่หนูเน้นให้นะหนูเน้นให้หมดเลย4 4ตัวนี้4ก็40 43 47 6 6 2 6 5 6 9 8 8 1 8 4 8 7หรือใครจะวิน 4 6 4 6 4 8แล้วก็6 8แค่นี้เองก็ได้นะคะ รวมกันมันก็จะเยอะมากแต่เนี่ยหนูวินให้แล้วนะโอเคประมาณนี้ ใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ